โอ้ ว้าวสนุกจังเลยว้าว นี่โถโถโถว่ายน้ำว่ายน้ำฟรีสไตล์ดีนะพกห่วงยางมาด้วยโอ้ทางนั้นเป็นไงบ้าง
ทางเนี้ยนะสบายสบายเนี่ยยายกำลังนอนอาบแดดอยู่
เดี๋ยวแกนี่คนนอนมันชั้นเว้ยแกนั่ง
เอ้าเหรอเอ้านี่แกนอนแล้วจะคุมบอดีฉันนึกว่าแกตายแล้วอีกต่างหากนะเนี่ยโถ
อ้าว ใครเลือกชุดให้แกวะแกนี่
เอ้าฉันเลือกเองทำไมมีปัญหาอะไร
นี่พวกแกไม่มาว่ายน้ำด้วยกันเหรอ
แย่ ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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  ฮะ
เฮ้ย
อะไรอะ
อย่าบอกนะว่า
กระบะซิ่งใครอะกระบะซิ่งใครอะ
ฮะ
อย่าบอกนะว่า
คุ้น
เจ้าหมีนี่ดามาเล่นน้ำกันเหรอเจ้าหมี
แล้วนี่ไปเล่นเกมดีกว่ามาเล่นอะไรแถวนี้ฮะ
ใส่ห่วงยางก็แกก็จะเตรียมว่ายน้ำหรือเปล่าเนี่ยเห็นใส่ห่วงยางเลย
แกพร้อมเลยนะพร้อมกว่าคนอื่นอีก
ว่าเล่นเกมดีกว่านี่แกมาตรงนี้ก่อนมา
อุ้ย
ฮะอะไรอ่ะ
ไหนไปไหนไปไหน
ไหนไหนไหนหรอ
นี่รถไฟเหาะ
โอ
เออ้ เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ฉันไม่เล่นนะมันหวาดเสียวว่า
เฮ้ยจากกลัวดิมาเล่นรถไฟเหาะก่อนขึ้นมา
ใครมันจะไปกลัวของแบบนี้โอ้ยของเด็กเล่นอ้าวเจ้าต่อให้แกก่อนเลยอะไอ้กระหมีก่อนเลยอะ
จอด ดูฉันเล่นฉันแค่นั่งก่อนแล้ว
อ๋อ
แกขึ้นมานั่งเลยจะต่อจะดูอีกข้างอะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยอะไปด้วยไปด้วย
มันนั่งได้สองคน
กดแล้วมันได้แค่สองคน
ไปสองคนไม่
เอาเหรอ
ไอ้บ้าลงไป
เป็นไร
โอ้โห
เกาะข้างหลังได้ไหมขอเกาะข้างหลังได้ไหม
ว้า เจ้าหมีไป
ไม่ต้องหรอก
ว้า
ไปเลยว้าว
ว้า ว้า
จนดับจ้า
ว้า ฉันจะอ้วกอ่ะเจ้าหมี ไป
ไอ้บ้าแกจะอ้วกไอ้ตรงนี้ฮะลงไปเลย
เออ ไม่เล่นแล้วอะไรเนี่ย
ตัวตลก เจ้าของสกปรกนี่
เอาเดี๋ยว
มาเล่นนี่ดีกว่า
แกนี่กับครูบอดีไปไหนอะ
นั่นมันไปนั่งข้างบนสองคนแล้ว
นี่ไงข้างบน ข้างบน
ฉันกำลัง
ไหน
นั่นน่ะ
ฮันนีมูนกับครูบอดีอยู่บนชิงช้าสวรรค์จ้า
โอ้โห ฮันนีมูนยังกล้าพูดไปอยู่แล้ว
นี่ไอ้นี่มูนแกไม่มูนหรอกแก
อ้าวจะไปไหน
นี่
มูนธรรมดามูนขี้อะ
จะบ้าเอ้ย
โอ้ยฉันเวียนหัวมากเลยเนี่ยฉันอุตส่าห์จะมาเล่นน้ำเนี่ย
เดี๋ยว ฉันลองเล่นฉันเล่นน้ำก่อน
นี่
นี่
เจ้าหมีเลิกเล่นน้ำก่อน
เย็นสบาย
อุตส่าห์ ใส่ห่วงยางไม่เล่นน้ำไม่ได้หรอกบอกไว้ก่อนเลย
นี่แกเล่นนี่ตักทรายดีกว่าพวกเนี้ยเห็นปะ
นี่ตักทราย
ดู
ใช่
เออว่าแต่เจ้าหมี
เหยียบเหยียบ
อะอะไร
รถของแกเมื่อกี้แกเอามาแล้วแกมาทักอะไรฉันเมื่อกี้
ฉันก็เรียกแกไปเล่นเกมไงแล้วพวกแกฉันซื้อบ้านแถวนี้
ไหนเฮ้ยเดี๋ยว
ตามมา
ว่าแต่พวกเรายังไม่เคยไปบ้านเจ้าหมีเลยอ่ะใช่ไหมพวกเรา
อะไรอีกเล่า
ฉันยังไม่เคยเลยนะ
เออไหน
เนี่ยเพิ่งซื้อบ้านใหม่มาเนี่ย เดินมานี่เร็วเร็ว
ไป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 หมีนำหมีนำอ่ะ
ลุยลุยลุย
ทำเลยมาเร็วมาเร็วมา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 
อ๋อ
ยึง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 
ไม่ใช่กระบะซิ่งใช่ไหมอันเนี้ย
บาซิ่งยกล้อดิดูเว้ย
แต่ละคน
เอาคุณบอดี้อยากนั่งหลังอ่ะไปไปเยว
ไปแล้วนะ
ไปเลย
ไปเลยเจ้าหมี
วู้ฮู้
กระบะซิ่ง
ว้าวว้าวอย่าขับเร็วสิ
พี่น้อง
โอ้ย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 
เจ้าหมีแกขับดีๆว้า
ใครเซ็นอนุมัติใบขับขี่ให้แกเนี่ยถามจริง
โอ้
นี่มันเขตชุมชนนะ
ยขับอย่าง
พูด
เจ้า
นี้
เข้ามาไปสวมรอยบัตรเข้ามา
หมี อ๋อ
เฮ้ย
ถึงแล้วบ้านพวกแก
เอ๊ะ
จอด
นี่มันหลุมศพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแกนี่ถึงบ้านแล้วเข้าบ้านดี
เร็ว เร็วมาเร็วเข้ามา
จะบ้าอะไรฉันยังไม่ตายโว้ย
อันนี้ของต่อตอปิโด
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะมันบักอ่ะ
ๆเข้าไม่ได้อะ
ได้เข้ามาแล้ว
นี่ฉันปีนรั้วมา
ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
มาละมาละ
อันนี้ของต่อตอปิโดสาธุอันนี้ของครูบอดี้สา
อ่า อ่า อ่า
ธุของแกนี่อยู่นี่
ไหน
ฮะ
ของแกนี่
ทำไม
เนี่ยเหรอ
สา ธุ
อ๋อเจ้าหมี
ของฉันล้มอยู่อันเดียวเนี่ยฮะ
อะไร
ไปเถอะฉันกลัวผีอ่ะ
โอ้ยแค่นี้กลัว
อุ้ยเครื่องบินผ่านพอดีเลย
ว้าว
เห่าเร็วเห่าเห่าเร็วเร็วลุกขึ้นเห่าเร็ว
เห่าบ้าเลยล่ะไหนไปเถอะไปเล่นเกมบ้านเจ้าหมีกัน
ไปขึ้นมา
ไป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 
ไป
ถึงแล้วบ้านใครเนาะแกรู้ได้ไงว่าเป็นบ้านฉันนะแล้วแกรู้ได้ไงว่าบ้านฉันฉันจะไม่พูดเลย
แล้วประเด็นคือ
roleplay นี่อย่าต้องทำให้มันเนียนๆหน่อยดิอ๋อฮะ
แล้วติดใจอะไรกระบะกันนะดูดิ
โอ้ยยายไม่
โอ้แล้ว
เอ๊ะ
ได้อยาก
ลงมาจาก
ที่บ้านไม่มี
เล่นกระบะ
รถกระบะเร็ว
ให้เล่น
เออ
เร็วลงมา
ไปไป
โอเคสรุปคือต้อง
เข้าบ้านเร็ว
roleplay ใช่ไหม
roleplay จะเข้าไหมไม่เข้าปิดประตูนะ
เข้ามาแล้วเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วจ้า
เร็วเดินมา
ไปไหนล่ะครูบอดี้นี่ก็ซนจังเลย
อยู่นี่บ้านไม่มีให้เล่นไงขอเล่นหน่อย
อ้าว
โอ้ย
โอ้โหเปิดไปทั่วเลยนึกว่าบ้านแกหรือไงฮะ
นี่เรามาเล่นเกมบ่อน้ำพุแล้วใครอยู่เป็นคนสุดท้ายคนนั้นได้ 1,000 Robux ฉันไปแล้ว
เฮ้ยจริงเปล่าจริงเปล่า
ฮะจริงเหรอเอาดิเอาดิเอาดิเนี่ยเห
ใช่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 
มามามา
รอ ว้าวลงไปก่อนแล้ว
นี่เนี่ยลงไปเลย
มาเลยเออ
ไอ้คนสุดท้ายได้ 1,000 Robux
ก็คือใครออกก่อนคนนั้นแพ้ใช่ปะ
ใช่ใช่บ่อน้ำพุนี่บ่อน้ำพุจะเป็นลาวาเดือด
โอ้เดี๋ยวโอ้
ว้าว
ร้อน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 
คุณ
เปลี่ยนกราฟเปลี่ยนกราฟเปลี่ยนกราฟ
โอ้ยโอ้ย
ร้อนร้อน
เร็ว
โอ้ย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 
ร้อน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 กดนี่
เปลี่ยนโอ้ยโอ้
เดี๋ยวนี่น้ำอะไรเนี่ย
โอ้ สารเคมีปะเนี่ย
สารเคมีกดนะตัวละลายโอ้
เดี๋ยว วา ย
ยโอ้ย
ว้าย
อีเบนช่วยด้วย
แกนี่ออกไปเลยแกนี่ออก
เดี๋ยว
ไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ฉันยังทนไหว
เปลี่ยน
ไม่เราต้องอยู่ให้รอด
เป็นด่างเป็นด่างด่าง
เมื่อกี้แกบอกว่ากี่ Robux นะ
1,000 Robux
โอเคฉันต้องอยู่อะระหว่างนี้ฉันขอเล่นโทรศัพท์ก่อนดูซินี่พวกเรามาถ่ายรูปกันมา
โอ้โหทีมเกินนะเนี่ยเร็วถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเซลฟี่
ถ่ายรูปเหรอ ถ่าย
เซลฟี่
เซล
รูปแล้ว
เซลฟี่
ฟี่
ถ่ายรูปแล้วนี่
เร็ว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 
ฉันถือไม้เตรียมร้องเพลงแล้ว
แกเปลี่ยนน้ำสีฟ้าก่อนสิ
แป๊บนึงเปลี่ยนอะเปลี่ยนน้ำสีฟ้าฟิง
มันไม่สวย
เร็ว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 เซลฟี่แล้วเซลฟี่เร็วเร็ว
เดี๋ยวมันไม่เห็นน่ะแป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนยัง อ๋อเปลี่ยนแล้วโอเคมาเดี๋ยวมาเซลฟี่กัน
เซลฟี่
เซล
เชลฟี่
ฟิต เซลฟิตเร็วเซลฟิต
เดี๋ยวเชลฟิตเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเชลฟิตเนี่ยมันแปลว่าเห็นแก่ตัวเจ้าหมีคนละเชลกันแล้วก็เรียกเชลฟี่
เร็วเร็วเซลฟิตเร็วเซลฟิต
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เร็ว มอง
โอเคโอเค
อ้าวมอง
กล้อง
มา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 
มองกล้องมองกล้อง
โอ้ ฉันเร็ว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 
บอดี้เป็นอะไรอะ
มันบังคับยากมันอยู่ในน้ำ
มา
อ่ะโอเค
ตะคริวมาดิเป็นตะคริวกินแล้วเร็ว3 2 1
3 2 1ถ่ายรูป
เอ๊
แชะ
ถ่ายรูป
เฮ
เอา
เอ๊
้
ครูบอดี้หัวหายอ่ะ
อะไร ว่าตายหรือเปล่าหัวหายอ่ะ
อ่ะอีกรอบอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆครูบอดี้เดี๋ยวตีเลยอยู่นิ่งๆโอเค
เขายังไม่ตาย
เร็ว
นั่นแหละอ่ะโอเค
เร็ว
โอ้โห
ส่งให้ใครดีอ่ะ
มาส่งให้ทุกคนดิ
นี่อ่ะส่งให้นี่อ่ะส่งนี่ส่งแล้ว
ส่งมาส่งมา
ส่
อ่านข้อความด้วย
ง
ไหนไหน
ได้
ความ
ชม
โอ
ใช่
้
เนี่ย
เห็นยัง
โอ้เท่เท่เท่
สวยมากอุ้ยเห็นตัวฉัน
โอ้เท่มาก
เป็นไงฉันถ่ายรูป
อยู่อัด
โอ้ my god โอ้ยไม่เห็นหน้าหมีเลยบ้า
ดีปะ เอา
ใช่ยายผมหลุดไปนิดนึง
แกถ่ายอะไรของแกเนี่ย
แก จะถ่ายใหม่ปะล่ะใครจะถ่ายอ่ะแกถ่าย
โอ้ย ไม่เอาแล้วไปแล้วผมไม่ถ่ายแล้วพอแล้ว เออ
เอา
อะไรอ่ะ
เจ้าหมีแพ้
เฮ้ยไอ้บ้า
เออหมีขึ้นจากน้ำแล้วเออ
ไอ้บ้า
ว้าย
ว้าย
เจ้าหมีแพ้ อ้าว
วายอด
มัน
อดแล้ว
นั่งรอเลยเอา
อ้าว
อะ
เดี๋ยว
ล็อก
เฮ้ย
เฮ้ยเหรอเอาล็อกประตูแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรพวกเรา มันล็อกฉันมีอุปกรณ์เปิดประตูอยู่
นี
ไหนเปิดได้ปะ
่อะไรอ่ะ
นี่โอ้ยิงได้ด้วย
ว้ายว้ายแล้วแกจะยิงยังบ้าอะไรเราอุ้ย
ว้าย
เอ้ยอย่า
คุณบอดี้บ้าไปแล้ว
แกจะยิงแกจะยิงจะบ้าเหรอเฮ้ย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 
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปให้หมด ขึ้นไป
ว้
เฮ้ยอย่า
ให้หมด ไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้น
า
ไม่ขึ้นเฮ้ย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 อย่านะ
ใช่ไหมครับ ขึ้นไป
บ้าไปแล้วคุณบอดี้
อย่าเว้ยเว้ยไอ้บ้า
แกไม่ขึ้นไปละจ้า
เนี่ย
ไอ้บ้า
มันไม่ยุติธรรมเลยเล่นอย่างเงี้ย
ยิง
หรือแกจะเอาแรงกว่านี้
แป๊บนึงนะมีอะไรเล่นบ้างขอดูดิมีปืนมีอาวุธพร้อมเลยเนี่ยโอ้โห
ใช่แถมมีระเบิดC4ด้วย
ไหนแกลองวางดิเป็นไงอะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวลองดูไหมเอาไปแปะบ้านหมีเล่นแล้วไม่เปิดประตูนี่บึ้มระเบิดใส่
ไม่วางในน้ำนี่แหละใครตายก่อนคนนั้นแพ้เออ
โอเค ฮัลโหลใครโทรมา
โอ้ ก็ยังรอดเนี่ย
เอ๊ะ ยังรอด
วายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ ดูประเด็นคุณยายดูเจ้าหมีดิมันกินขนมว่ามันกินพิซซ่า
โอ้ ย
โอ้โหมันกินล่อเราอะ
มันกินเบอร์เกอร์
ดูดิเจ้าหมีกินพิซซ่ากินเบอร์
ถ่ายมันไว้
งับงับ
เกอร์เนี่ยถ่ายอยู่โอ้โหแล้วดูหนังด้วยโอ้โห
งับงับงับ งับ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 
ดูหนังไม่มีจอก็ยังดูนะแต่นั่งกินน่ะ
เฮ้ยรอแค่หิวน้ำจังเลยอ่ะ
โอ้ยยายหิวเจ้าต่อตอปิโดแต่ยายเข้าไม่ได้อะทำไงดีประตูมันล็อก
คือตอนนี้ฉันก็ลุกไม่ได้เพราะว่าฉันต้องแช่น้ำฉันน่ะอยากได้1,000 Robux จากเจ้าหมี
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แกคิดว่ามันแพ้แล้วมันจะให้แกจริงดิ
น่าจะให้อะนะเดี๋ยวฉันดูดิมีอะไรเล่นบ้างข้ามเวลาฉันต้องอดทนรอมีของเล่น
ใครอยากจะฟังยายร้องเพลงไหมเดี๋ยวยายร้องเพลงให้ฟังนี่มีไมโครโฟนอยู่อยากบอกให้เขา
ไหนร้องดิไหนร้องอ่ะ
ลู
ดูดน้ำดูดน้ำ
ไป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 แต่ก็ไป
ไอ้บ้าแกจะยิงฉันจะบ้าอะไรเรา
นี่ดูดิฉันมีปืนฉีดน้ำด้วย
นี่ ฉันมีอาหารฉันมีสตาร์บัคด้วย
อะไร
แกต้องตัดสินนะว่าใครชนะเนี่ยคุณว่าดิแกก็รีบขึ้นไปแล้วเราก็มาแบ่งกันดีกว่าไหม
ฮะ แกจะแบ่งฉันใช่ไหม
เดี๋ยวนะฉันขอดูซิว่ามันมีอะไรแบบให้เล่นบ้าง
ฉันมีสตาร์บัคด้วย
แต่ฉันมีนี่
ไอศครีม
นี่ฉันมีไอศครีมด้วยเจ้าหมี
ไหน
นี่ไง
แต่ฉั
โอ้โห
นก็มีเหมือนกันนี่ไง
โอ้โห
ช็อกโกแลต
ฉันมี
แต่ละคน
ด้วย
พิซซ่าด้วยนะ
ฉันมีมิลเชคจะต่อโอ้โห
ฉันก็มีแซนด์วิชฉันก็มี
นั่นมิลเชคหรือกริมมิลเชคเนี่ย
มิลเชคจะบ้าแล้วฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะฉันจะไปกินมิลเชคได้ยังไงฮะฉันเพิ่งไปออกไปซื้อมาเมื่อกี้อ่ะ
แต่แกพูดแล้วก็เหมือนอยู่นะ
อ้าวครูบอดี้อยากลองดีใช่ไหมได้เดี๋ยวยายมาเดี๋ยวแกเจอดีแน่หรอกไว้ก่อนเลย
เอ้ยแต่ว่า
กลัวที่ไหน
เราสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยอ่ะในเนี้ย
โอ
โค้กไหม้โค้กไหมโค้กไหมโค้ก
นี่ไง โอ้
เดี๋ยวนะมีคนโทรหาฉันน่ะใครก็ไม่รู้อ่ะ
ว่า
เฮ้ยอย่ารับเบอร์คนแปลกหน้าอาจจะเป็นมิตรก็ได้
มิตรภาพ
มิจฉาชีพ
เออฉันขอดูก่อนมีเครื่องดื่มอะไรน่ากินบ้างเออในนี้อ๋อก็มีมิลเชคมีเฮ้ยมีชาไข่มุกด้วยนี่เป็นไง
ไหน
แอนนี่
ฉัน
มา ไหนเมื่อกี้ใครบอกว่าฉันเป็นกิมมิเชคคะ
ว่าเออฉันไม่ได้พูดนะ
ไอ้แกไม่ได้พูดเราจะต่อก็เหลือแกคนเดียวแล้วจะหัวลูกชิ้นแกจะเอายังไงฮะจะสารภาพไป
ฉันไม่
แกเคยดูหนังซามูไรญี่ปุ่นเปล่าฉันมีดาบ
อ๋อจะเอาใช่ไหมได้คิดว่า
โอ้โหถอยก่อนแล้วถอยก่อนแล้ว
ฉันมีดาบฉันมี
ดาบมันกันกระสุนได้
มาสิหวย
พิซซ่า
ก็มา
แบบนี้หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนี่กระสุนลงน้ำยังไงมันต้องหน่วงอยู่แล้ว
ไอ้สัส ไอ้บ้าเจ้าหมี
ไอ้ฝนตกฝนตกฝนตกเข้าบ้านเร็วเกนนี่เร็วเข้าบ้าน
ใช่ฝนตก
โอ้ยฝนตกแล้วเห
เข้าบ้าน
ฝนตกเข้าบ้าน
รอ
กลัว
เข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน
ฝนตกโอ้ยฝนตกฝนตกโอ้ยโอ้ยฝนตกฝนตก
เดี๋ยวไม่สบาย
อ่ะอ่ะ
อาจจะ
ปิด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 
อ้าว
อ่ะเอา
ปิด
เดี๋ยว
ล็อกด้วยล็อกด้วย
ไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครเห็น
ไม่ทันแล้ว
ไม่มีใครเห็นไม่เชื่อถามคนดูดิเอาคนดูเห็นครูบอดี้ขึ้นไปไหมถ้าเห็นก็บอกว่าเห็นนะถ้าไม่เห็นบอกไม่เห็น
ไอ้อะไรเหรอเมื่อกี้อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเห
คนดูบอก
ครู
รอ
ไม่เห็น
บอดี้ครูบอดี้ขึ้นไปแล้วอะ
เมื่อกี้ฝนตกอ่ะ เฮ้ยจริงเปล่าฉันมองไม่เห็นฉันเป็นกรรมการ
โอ้ ย
แกมองไม่เห็นจริงๆเหรอฉันก็ดูไม่ทัน
ใช่ฉันมองไม่เห็นฉันก็ดูไม่ทันดูไม่ทันฉันมองไม่เห็นไหนฟูบอดี้ฟูบอดี้ยังอยู่ในน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเนี่ยฉันก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงหน้าแกเนี่ยหมีเนาะ
เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เออ
ไม่รู้สินะ
ฉัน เล่นตามกฎ
ได้อะ
เห็นแต่ขยะเปียกอยู่ข้าง
กติกาไม่มีการใช้อาวุธ
นี่ฉันอ่ะดูโทรศัพท์ทุกคน
บน
โอ้โห
ภาพตัดต่อ
โอ้โห
ภาพตัดต่อ
ชัดเจนเลยภาพยืน
ตัดต่ออันนี้ตัดต่อ
เออตัดต่อ
ตัดต่อ ตัดต่อชัดๆเลยเนี่ย
ฉันเล่นตามกฎกติกาไม่มี
ฮะ
ตัดต่อตอร์ปิโดเนี่ย
การใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นไม่เชื่อทุกคนดูดิเห็นเปล่าครูบอดี้ไม่ใช้ความรุนแรงเลย
อ่ะ เอาเดี๋ยวนะ
เออไม่มีความรุนแรงเลย
เน่ พวกแกก็ช่วยเอาลูกตาของพวกแกเนี่ยดูครูบอดี้ว่ามันยืนอยู่บนพื้นเนี่ย
หมีหลับตาอยู่นะฉันเห็นหมีหลับตา
มันยืนบนพื้นเลยมันไม่ได้ยืนบนพื้นมันยืนบนกระเบื้อง
เออใช่พูดมีเหตุผล
ไม่เล่นแล้ว
อย่างฉันก็ไม่เห็นเนี่ยตาฉันขาวเนี่ยฉันไม่มีตาดำฉันจะมองเห็นได้ยังไงฮะ
พูดมากนี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กระสุนใส่เลย
จะเอาเหรออุ้ยเจะครูบอดี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกเจอฉัน
ปิดปิดปิด
ฉันว่านะ
นี่ดูทีวีกันดีกว่าดูทีวีดูทีวี
ฉันไม่ได้โอ้ยตัวอะไรตกใจ
ใช่หิวหิว ไหนไหนไหนใคร
มีขโมยขึ้นบ้านเมื่อกี้
ไอ้ขโมยขึ้นบ้านปืนต้องเอาปืนไปยิงมัน
ฮะ
เนี่ย
โอ้ยนั่นไงขโมยขึ้นบ้านจริงๆด้วยอุ้ยจะเอาใช่
ขโมยขึ้นบ้าน
ขโมย
ไหม
ตามมัน
ขึ้นบ้านฆ่ามันเร็วฆ่ามันเร็วเอามันไปทำสเต็กเร็ว
ตามตามตาม
เนี่ยขโมยขึ้นบ้าน
เดี๋ยว
ขโมยขึ้นบ้าน
เฮ้ยขโมยหยุดเฉยๆอย่าขยับ
ขโมยขึ้นบ้าน
ไปไหนฮะ
ขโมย ขโมยขึ้นบ้าน
หนีเหรอนี่เลย
ขโมยขึ้นบ้าน
ขโมยขึ้นบ้าน
มานี่เลย
อันนี้จะไปไหนออกไป
ขโมยขึ้นบ้านไปไหน
ไปไหนไอ้เจ้าดำดึกดำดื๋ย
โอ้ย
ไปไหน
บ้านใครอ่ะ
ขโมยขึ้นบ้าน
อันนี้บ้านใครอ่ะ
บ้านหมีเอง
แกอยู่นี่เหรอ
ใช่บ้านหมีหมีเลี้ยงเจ้าต่อตอปิโดอยู่เองหมีเป็นเจ้าของ
โอ้ย
โอเคทุกคนสรุปไม่รู้ว่าจะได้ 1,000 Robux ไหมนะครับเจ้าหมีต้องโอนมาด้วยนะในชีวิตจริงอ่ะ
นี่ เปิดแล้วเปิดแล้วแล้วเราจะมาทำสเต็กเนื้อกัน
ไม่แล้ว
ฉันมีมีดหั่นสเต็กอยู่พอดี
ไหนนี่ไงเรามีวัตถุดิบเนี่ยคือคนนี้เนี่ย
ไม่ เจ้าหมี
อ๋อ
อะไร
แกหยุดก่อนแกโอนมาก่อน1,000
ฮะ
Robux แล้วจบเลย
ไอหมีมีที่ไหนอ่ะไอ้บ้าเปล่าเชื่อฉันเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้านฉันด้วย
อ้าวแล้วบ้านใครอะ
เอา
ฉันเป็นคนเลี้ยงเด็กอะมาสมัครเป็นคนเลี้ยงเด็กแล้วเจ้าของบ้านไม่อยู่
โอ้ย
โอ้ย
ไปละ
เอาเด็กมาทำเป็นเบอร์เกอร์
อ่ะ ไหนเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เนื้อเด็กเนี่ย ถืออยู่นี่ไงเบอร์เกอร์เนื้อเด็กเนี่ย
พวกเราถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป
ไม่เอาอ่ะ ถ่าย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 
อร่อยนะ
ฆาตกร
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ฉันหลอกพวกแกมาแล้วฉันก็จะฆ่าพวกแก
นี่ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ฮะทำไมแกจะทำอะไรฉันนะ
ฉันหลอกพวกแกมาให้อยู่ในน้ำอันนี้
ฮะ
เดี๋ยวนะละ
ฉันก็ใส่ยาพิษ
อะ
และอย่าสงสัยนะว่าทำไมฉันไม่ตายเพราะฉันไม่ใช่มนุษย์เพราะฉันใส่ยาฆ่ามนุษย์ส่วนฉันเป็นหมียังไงล่ะ
นี่ หนีแล้วเดี๋ยวจากบ้านนี้แล้ว
อีก 10 วิ
ไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
แล้วแล้ว มานี่แล้ว
วาย
ฉันจะนับถึง10พอครบ10วิพวกแกก็ต้องตาย10
หนีแล้ว
9
ไม่นะ
8
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
นะ
นี่เดี๋ยวทำให้ดูไม่เชื่อ
หนี
5
หนีหนีมานี่แล้ว
4 3
อันนี้นี่ไม่ทันแล้วเจ้าต่อช่วย
2 1
บา
ยายด้วย
ย
Oh my God.
เดี๋ยวก่อนตายจริงเหรอเฮ้ยฉันล้อเล่นน่ะเมื่อกี้เป็นมุกไอ้บ้าตายจริงที่ไหนเล่าเดี๋ยวก่อนมีคนตาย
เอ้า โทษจะกูบอลดิ
ไม่ แล้วประเด็นคืออะไรหรือป่ะเจ้าหมี
ทำนิดหน่อย
แล้วครูบอดี้ก็ roleplay เสมือน
เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่มันเนียนเลย มันเล่นจริง นี่เจ้าต่อตอปิโดนี่เป็นไงอะน่ารักเปล่านี่
อ๋อ นี่มัน
ยังไง FC
นี่แฟนคลับแกเหรอ
FC ใช่ FC
โอ้โห
นี่
แล้วเป็นหัวหมีเหมือนกันด้วยเนี่ย
หัวหมีเหมือนกันด้วยเป็นไง FC ฉันเองส่วนคนนี้ก็
อ่า
คนนี้อ๋อของยายเองนี่ดูสีผิวซะก่อน
คนนี้
คนนี้แฟนใหม่ยาย
ใหญ่
โอ้ยแต่ละคน
ว่าไงจ๊ะ
เป็นไงอ่ะเป็นไงโอ้
อ่ะเนี่ยครับจบอย่างนี้นะครับทุกคนบ๊ายบาย
อุ๊ย
บายบาย บายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะไปฝังศพครูบอดี้ก่อน